อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมยก็อยู่กับใน Modpack ที่มีชื่อว่า World of Zombie กันอีกแล้วนะฮะโอเคมาก็จะทำการเริ่มเล่นโปรเจกต์ใหม่แล้วกันนะเป็นโปรเจกต์ซอมบี้นะเป็นโลกซอมบี้นั่นเองนะในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ผมก็ได้มีปืนแล้วฮะเป็นปืนแบบที่ damage 13 หรือเปล่าฮะแต่แบบหนึ่งขอทำการเก็บของก่อนแล้วกันเก็บพวกไม้นะฮะตอนนี้ มันมีคำว่า difficulty ด้วยฮะด้านบนน่ะ มันจะเป็นการกลายพันธุ์ของพวกซอมบี้นะฮะ โอเคเก็บไปแล้วประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ต้องการเป็นนี่ด้วยครับเป็น torch ด้วยกล่องนี่ช่างมันนะทิ้งไปเลย โอเคเดี๋ยวต้องตามหาพวกหมู่บ้านอ่ะ จะมีหมู่บ้านไปแต่นี้ฮะ ผมชอบแอนิเมชันปืนว่ะในเวอร์ชัน 1.16.5 เนี่ย มันเป็น mod ปืนนะผมแบบใส่ mod ปืนมาเยอะมากใน modpack อันนี้ มีปลาแซลมอนในน้ำตรงนี้เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยหอคอยเหรอ มีเป็น torch นะฮะตรงนี้ มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยมีแปลงผักด้วยว่ะเฮ้ยมีเตียงด้วย อ๋อเป็นบ้านคนเหรอตรงนี้ เฮ้ยมีคนอยู่ฮะไอ้นี่ใครเนี่ย เฮ้ยเป็นผู้หญิงด้วยว่ะคนนี้ฮะสวัสดีเธอ <laughs> ถือหน้าไม้กับใส่กางเกง enchant แต่โอ้โหมันโคตรเท่เลยว่ะ แล้วทำไมบ้านเธอถึงแหว่งขนาดนี้ <laughs> โอเคฮะแต่แป๊บนึงนะต่อเติมบ้านให้แล้วกันผมจะมาอยู่ที่นี่ฮะ เพราะว่ามันเหมาะในการทำเป็นบ้านเป็นอย่างมากเลยฮะตรงนี้ <laughs> แต่มันแหว่งไปหน่อยหนึ่งนะ มัน generate งงๆฮะ โอเคทำการวางไว้แบบนี้แล้วกันแล้วก็ต่อแบบนี้ฮะ โอเคจะต้องทำอีกเยอะเลยต่อเติมอีกเยอะเลยฮะ คนนี้ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกโอ้โหตรงนี้มัน spawn ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะต้องเอาดินมาโปะเอาไว้ฮะเดี๋ยวก่อน ทำเป็นนี้ก่อนแล้วกันนะตัดต้นไม้เอามาทำเป็น shovel ก่อนต้องการต้นไม้ฮะต้องการแบบเป็นนี่ โต๊ะ craft ด้วย โอเคตัดมาแล้วกันนะเป็นไม้ acacia นะฮะ ไม้นี่ก็จัดว่าสวยอยู่นะ โอเคต้องรีบครับเพราะว่า <laughs> mod นี้คือซอมบี้มันไม่ถูกไหม้นะผมใส่ไอ้ mod zombie extinction หรือเปล่าก็ลืมแล้วฮะมันทำให้แบบซอมบี้มันไม่แบบมันไม่ไหม้อะในตอนกลางวันนะฮะ ประมาณนั้นซึ่งมันแบบยากมาก แต่ก็ซอมบี้นี่จะตีแรงแบบมากๆแล้วใน modpack อันนี้ฮะต้องระวังด้วยถ้าเกิดใครโหลดไปเล่นนะ โอเค เก็บนี่มา แล้วก็ทำการแปรรูปเป็นไม้นี่แล้วกันนะ เรียบร้อยฮะ25ทำเป็นโต๊ะ craft แล้วกัน โอเคเพิ่งกินข้าวอิ่มมารู้สึกแบบจุกๆ <laughs> ผมแบบกินข้าวอิ่มแล้วก็มาอัดคลิปเลยฮะ อัดคลิปตอนเย็นนะ คลิปนี้ฮะอัดตอนเย็นเลย โอเค ต้องการนี่มาฮะ ขุดดินมาเอามาโปะ ทำเป็นทางเอาไว้ฮะ มันมา spawn ตรงน้ำตรงนี้เป็นแหล่งน้ำอ่ะ โหได้ seed มาด้วยว่ะก็ถือว่าดีฮะได้ seed มา โอเคได้มากี่อัน18บล็อก น่าจะได้อยู่ละมั้งนะ แต่ต้องโปะแบบนี้ฮะ โอเค วางแบบนี้ไป แล้วก็ตรงนี้ด้วย ผมว่าไม่น่าพอว่ะ18อัน มันไม่พออยู่แล้วฮะ เดี๋ยวต้อง <laughs> ไปขุดเพิ่มอีกนะ โอเคไม่พอ โหเราว่ายน้ำเล่นซะมันเลยฮะ โอเค ขุดมาขุดมา คลิปนี้ก็จะไม่ตัดละกันนะ คลิปแรกผมก็ขี้เกียจตัดด้วยแหละ <laughs> คนตัดคลิปก็ขี้เกียจตัดนะฮะ เฮ้ยดอกไม้นี่มันสามารถทำเป็นแบบสีปืนได้นะ ใส่สีปืนได้ฮะ เป็นสีแดง เดี๋ยวค่อยใส่ละกันนะ แต่ขอทำการโปะดินก่อน <laughs> นะฮะ เดี๋ยวมันจะมืดไง เฮ้ยแต่ว่ามันมีเตียงอยู่ด้วยว่ะเฮ้ยก็ถือว่าสบายนะมีเตียงอยู่ที่บ้านหลังนี้ แล้วมัน <laughs> บล็อกหญ้ามันลอยได้ อะไรวะเนี่ย โปะแบบนี้แล้วกันนะ โอเค ชึบชึบชึบ ผมปรับการ render เป็น3 เพราะถ้าเกิดปรับการ render เป็น4 มันจะ lag มากๆฮะ modpack นี่เขาใส่ไปประมาณ 28 mod นะฮะ ก็ถือว่าเยอะนะ ในเวอร์ชันอันนี้ฮะ โอเค ปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้แหละ แล้วก็คนนี้ขึ้นมาปะเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรเดียโอ้โห ชื่อมันยาวมากเลยฮะ โอเค ช่างก่อนแล้วกันนะเธอ เดี๋ยวขอมาดูบ้านเธอหน่อยสิ มีเป็น โอ้โห รูโบอย่างงี้ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นเตียงสีแดงนะ เตียงคลาสสิก ในกล่องนี้ไม่มีของด้วยนะ โล่งโจ้งฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เป็นโอ๊กอันนี้แล้วกัน oak plank แล้วกัน ก็ ปิดตรงนี้ โอเค เอา <laughs> ไปวางตรงนั้นทำไมเนี่ย เอา วางมั่วตัวนะฮะ โอเค เก็บมา เก็บมา มันมีชั้นบนด้วยว่ะ แต่ว่ายังก่อนฮะ ออกบ้านก่อนแป๊บหนึ่ง ผมจะปิดตรงนี้ไง ปิดไอ้หลุมตรงเนี้ย โอเค แล้วก็แบบนี้ปะเนี่ย แบบนี้ฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไอ้ตรงนี้ก็ปล่อยไว้แล้วกัน <laughs> ช่างมันนะ ไอ้ตรงนี้ แล้วก็ต่อไปจะทำอะไรดีฮะ เอ้ย มีไฟด้วยในบ้านไม่มีไฟด้วยว่ะ เดี๋ยวจะไฟไหม้ไปเลยฮะ กล่องนี้มีบ้านมีของไม่มี <laughs> ไม่มีของเลยฮะ เฮ้ยแต่มีพวก glowstone อยู่นะ สวยงามฮะ ตรงนี้ โอเค ทำการเป็นสีปืนแล้วกัน เปลี่ยนสีปืนแล้วกันนะ <laughs> ผมพูดอะไรเมื่อกี้นี้ <laughs> เบอร์แล้วฮะ โอเค ได้แล้วเป็นสีแดงฮะ เป็น P20 อะปืนอันนี้ เอาไปทิ้งกระสุน ไม่ โอเค ผมชอบปืนนี่ว่ะ แม่งเท่มากอะ mod นี้ โอเคครับ เป็น pickaxe มาเพิ่มแล้วกันสัก2อันนะฮะ เดี๋ยวต้องไปหาถ้ำอีกฮะ แต่ว่าถ้ำใน modpack นี่คือโคตรอันตราย มันจะมีปะเนี่ยแถวนี้ เฮ้ยกระต่ายปะดี เดี๋ยวต้องหาเนื้อด้วยว่ะ ต้องการเนื้อ พวกเนื้อสัตว์นะฮะ เพราะว่าอาหารเราก็แทบจะไม่มีแล้วตอนนี้ มีแต่แอปเปิลเนี่ย <laughs> แค่น้อยนิดนะฮะ โอเค เก็บนี่มา เดี๋ยวขอตัดไม้แป๊บหนึ่งนะ สักครู่หนึ่งแล้วกัน ต้องการไม้นะฮะ เดี๋ยวทำเป็นอันนี้ด้วย เป็นเชื้อเพลิง ต้องหาทอสดีกว่า ทอสนี่ไม่ใช่ดิต้องหานี่ฐานหินเนอะ โอ้โหมันใกล้มืดแล้วในเกม แต่แป๊บหนึ่งผมว่าต้องนอนก่อนแล้วก็ค่อยไปสำรวจแถวนี้ ไม่งั้นคือมันไม่ได้ฮะ modpack นี้ อยู่กลางคืนคือมันไม่ได้เลย <laughs> อันตรายมาก เรายังไม่มีทอสได้ไงแบบทอสเยอะๆอะ โอเคแล้วก็ตัดตรงนี้มาแล้วกัน เฮ้ยเอาไปกดวิ่งหน่อยเนี่ยโอเคเก็บมาฮะ แถวนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยแต่ว่ามันจะมืดแล้วต้องไปนอนก่อนนะฮะ ไปเราไปนอนกันดีกว่ารอให้มันมืดนะฮะ เพราะว่าตอนกลางคืนนี่นะ <laughs> อย่าออกมา ใน modpack นี้ฮะ โอเคนอนได้ยังเนี่ยโอเค set spawn ไว้ก่อน set spawn ไว้ก่อนนะโอเค แล้วก็อันนี้เก็บไป ต้องเคลียร์ของก่อน ครับอันนี้มาแปรรูปนะฮะ แปรรูปมาให้หมดเลยมีแค่เนื้อปลากับขนมปังอ่ะแล้วก็ไอ้อันเนี้ยแอปเปิลอ่ะมันไม่พอฮะอาหาร รอให้มันมืดก่อนโหมืดช้ามากเลย นอนได้ยังไม่ได้เหรอ โหโคตรช้าแล้วฮะ เฮ้ยต้องรออ่ะ จะมีซอมบี้เกิดปะ เฮ้ยแล้ว <laughs> เธอคนนั้นไปอยู่ด้านนอก ผมชอบการเล็งปืนมากอะมันเท่มากฮะ mod ปืนอันนี้ รอให้มันกลางคืน ตอนนี้คือพระอาทิตย์กำลังตกดินนะฮะ ดวงจันทร์ก็จะมาละ โอเคไปนอนดีกว่า น่าจะนอนได้แล้วฮะตอนนี้ ได้หรือยัง โอเคได้แล้วฮะได้เป็นachievement นะ Sweet Dream หลับฝันดีฮะโอเคตื่นเช้ามาละ ไปกันเลยฮะอุ๊ยแหลกแหลก <laughs> เริ่มโหลดผีไหมเนี่ยฮะแหลกแหลกเนี่ยฮะ โอเคไปฮะสำรวจในพื้นที่นี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างฮะทรัพยากร ทางธรรมชาตินะฮะ แถวนี้มีอะไรไม่เอ่ย โอเคมีฮะด้านหน้า น่าจะเป็นบ้านคนปะ เดี๋ยวต้องไปดูฮะ มันเป็นบ้านคนที่พังมาแล้วอ่ะ เฮ้ยมีทางเข้าปะเนี่ยโอเคน่าจะทางเข้าทางนี้ฮะ นี่ไงทางเข้าเฮ้ยมีแกะตรงนู้นเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอทำการ loot ของก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรกันบ้างอุ้ยนี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ฮะเก็บมาก่อนอันนี้โอ้ย cobweb เราไม่เอาอ่ะ เรายังไม่จำเป็นฮะแล้วนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยมันคือกระเป๋านี่หว่าอันเนี้ยโอเคฮะแต่ต้องทุบเก็บมาเก็บมา เฮ้ยได้กระเป๋าฟรีว่ะ1อันฮะ โอเคเก็บมาก่อนชึบ แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อมีเป็นขนมบ้านนี้ อ้าวเฮ้ยปืนลั่นปืนลั่นโทษที แล้วก็อันนี้มันกดไม่ได้ฮะกดได้ปะไม่ได้วะ มันคือตู้เย็นเหรอ มันเปิดซะอ้ากว้างแล้วแล้วนี่คือเฮ้ย เหมือนจะเป็นยาปะ มันคืออะไรเนี่ยเก็บมาก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้มีกล่องด้วยอันนี้คือเหมือนจะเป็นของกินอีกแล้วแล้วนี่เป็นอะไรนะเป็นตู้เย็นเหรอ โอเคไปก่อนฮะมีทีวีด้วยว่ะ บ้านที่พังไปแล้วเฮ้ยแกะเราต้องการเนื้อแกะนะ มาขอตีหน่อยแล้วกันติดครีไป ก็ตีไปเอาเฮ้ยไม่ตายเหรอ เดี๋ยวก่อนนะปืนยิงบ้างเลยฮะ <laughs> นี่ไงเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนขึ้นไปก่อนเก็บเนื้อมา แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัว ใช้ขวานตีแล้วกัน ตีไปเอ้าทำไมมัน7 damage อะขวาน <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคอุ้ยยิงไม่โดนเอาไม่โดนอีกฮะ ยิงยากมากในมือถือ โอเคเก็บอันนี้มาเก็บเนื้อมา ด้านหน้าเหมือนจะมีถ้ำปะ แต่แป๊บนึงนะตีไป มันก็7 damage อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมีถ้ำมาตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเอาเนื้อแกะก่อน ตีไปเรียบร้อยเก็บมา มีเป็นถ้ำใหญ่ปะเนี่ย เดี๋ยวขอเอาหินก่อนนะฮะ เอาเป็น cobblestone ก่อน ขุดไปขุดไป เก็บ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  ได้เป็น achievement แล้วฮะณตอนนี้ แล้วก็ขุดอีก เดี๋ยวไว้ทำเป็นเตาด้วยฮะ เตาเผาอะ เอาไว้แบบเผาพวกย่างเนื้อกิน ประมาณนั้น มันเหมือนจะมีอะไรปะเนี่ย <laughs> ในนี้เฮ้ย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราขอทำการ craft ก่อน แล้วกันเอาอันนี้มาเตรียมไว้ฮะ torch ใส่ไปที่มือเลย เหมือนจะมีเสียงอะไรอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่งมีเว้ยในถ้ำนี้แม่งมีเว้ย โอเคครับมาก่อนฮะเป็น pickaxe หิน มากินเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม <laughs> ให้มันรีเลือดฮะ จัดไป มาสิเรายิงนะ อยู่ไหนเอ่ย ด้านบนปะไม่ใช่ อุ้ยเสียงมันน่ากลัวมากอะ โอ้ยมันเป็นถ้ำใหญ่นี่หว่าเนี่ย เป็นถ้ำใหญ่มากฮะ ผมว่าข้างในนี้แน่นอนเลย ไอ้พวกซอมบี้อ่ะผมว่าเยอะว่ะในถ้ำเนี้ย ผมแม่งโคตรอันตรายเฮ้ยมันขึ้นมาเฮ้ยเอ้า what the fuck เฮ้ย แม่งเมื่อกี้มัน ขี่นกแก้วขึ้นมา อะไรวะเนี่ย มีด้วยเหรอมันขี่นกแก้วอะไรมันตีโคตรแรงเฮ้ยมาอีกอะ แม่งมันบินขึ้นมาได้แม่งมันขี่นกแก้วขึ้นมาให้ตายเถอะ ไปแล้วฮะ ผมว่าเราไม่อยู่ดีกว่าวะตรงนี้ ผมมันโคตรอันตรายเลยว่ะ เอาเฮ้ยเอาอันนี้มา ขอกินหน่อยสิโอเคมันกินได้ฮะ โอ้ยมันไม่เพิ่มเหรอโอ้เพิ่มแค่หน่อยเดียวอะขนม อันนี้คืออะไรเนี่ยต้องลองกินฮะโอเคกินไป อาหารก็ไม่ค่อยมี โอ้โหเมื่อกี้เกือบตายฮะ โอ้โหมาถึงคลิปแรกก็เกือบตายอีกแล้วเนี่ย โอ้โหตรงนี้แม่งผมว่าต้องมีชุดเกราะก่อนนะไม่งั้นคือผมว่าผมตายว่ะแม่งตีโคตรแรงเลยฮะซอมบี้ โอ้ตีแรงมาก โอเคเอาโต๊ะคราฟมา กลับดีกว่าวะ ไม่ปลอดภัยแล้วแม่งเสียงซอมบี้แม่งเต็มเลยด้านล่างนั่นแหละ ผมว่าเป็นล้านตัวแน่นอนเลยในนั้น <laughs> ไปก่อนฮะ เราไม่อยู่แล้ว ต้องหาเหล็กก่อนอะแม่งจะเหล็กจะหาจากไหนวะเนี่ยถ้ำไหนดีวะถ้ำนี่หรอเฮ้ยมันเชื่อมต่อกันปะเนี่ย <laughs> เชื่อมต่อกันไม่เอ่ย นะเอ้ยมีเหล็กตรงนี้เอ้าแต่ก่อน ผมฟังเสียงแล้วตอนนี้คือมันไม่มีเสียงซอมบี้นะ <laughs> ลิ้นไม่ชอบพันกันเลยแหละแม่งโคตรตื่นเต้นอะ ผมแม่ง modpack นี้ตื่นเต้นจริงอะ ตื่นเต้นมาก โอเครีบเก็บโอ้โหแม่งเหล็กมันทำไมมันน้อยจังเลยนะเนี่ย โอ้มีอะไรหรือเปล่าน่าจะไม่มีฮะเอ้ยมีแร่อะไรไม่รู้อ่ะด้านหน้าตรงนู้นแล้วก็แร่ดำๆนะฮะเป็นถ่านหินปะ ไม่รู้ฮะแต่ก่อนนะอันนี้ขุดได้ปะนี่ผมว่าขุดไม่ได้ว่ะแตกแน่ๆแล้วเนี่ย อันนี้ขุดได้ปะหรือเปล่าฮะ <laughs> ผมพูดติดขัดกันทำไมเนี่ยฮะ โอ้ เฮ้ยมันขุดได้แล้วก็เก็บมาฮะมันคืออะไรไม่รู้ฮะไอ้แร่นี้เก็บมาก่อน ไม่เจอถ่านหินแล้วว่ะทำไมถ่านหินมันหายากจังเลยนะเนี่ย โอเคกลับที่เดิมดีกว่า ไปฮะไปฮะไปฮะ difficulty มัน 1.2 แล้วอ่ะด้านบนเนี่ย ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะโอเคซอมบี้ยังไม่เกิดฮะตอนนี้ จะต้องกลับไป craft ของอีกฮะไปทำเป็นไอ้นี่ก่อนย่างเนื้อแกะกินดีกว่า เราขาดแคลนอาหารเป็นอย่างมากเลยฮะในณตอนเนี้ย ในช่วงต้นเกมฮะ แม่งแค่ต้นเกมคือแม่งซอมบี้ยังเกิดกันแล้วอ่ะ โอ้ย modpack นี้แบบอันตรายมาก ไปฮะ กลับมาแล้วเธอแล้วไปว่ายน้ำเล่นอีก เดี๋ยวต้องปิดว่ะไอ้ตรงเนี้ย เอาโต๊ะ craft วางตรงนี้แล้วกันนะวางไปฮะ ทำการ craft เป็นเตา เผาอันนี้ โอเค craft มาแล้วแล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ใส่เป็นอันนี้ฮะเป็นไม้ <laughs> แล้วก็เอาเป็นเหล็กเผาก่อน4 อันโอ้โหมันได้มาโคตรน้อยอะเหล็ก มันไม่พออะ เราไม่พอทำชุดเกราะฮะ ผมว่าคราฟเป็นขวานดีกว่า ขวานหินอยู่นี่โอเคครับมาเอาไว้ตัดต้นไม้ไวๆ แล้วก็ของไม้นี่เก็บไปก่อนเก็บไปฮะพวกของไม้อันนี้ด้วยเก็บไป อ๋อมันคือ raw steel อ่ะมันคือเหล็กอะไรสักอย่างหนึ่งอะ steel แต่ขอให้ไปดูข้อมูลที่หลังละกันนะว่ามันทำอะไรได้ <laughs> ประมาณนั้น โอเค ผมคราฟเพิ่มไม่ได้ว่าเตาจะเอาไปแบบจะเผาพวกเนื้อ โอเคได้ achievement มาฮะ โอเคมันคราฟเป็นปืนได้นี่หว่าพวกเหล็ก หวัดดี <laughs> หวัดดีเธอแต่ต้องทำเป็นทางปิดไว้ฮะ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนนะตรงนี้ โอเคตัดไปตัดไป ตอนนี้อัดคลิปมา15นาทีแล้วฮะ จะต้องตัดสักประมาณสัก17นาทีแล้วกันเดี๋ยวค่อยปิดคลิป <laughs> โอเคคนนี้ก็นะปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน มี2ประตูฮะอันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวต้องทำการปิดไอ้ตรงนี้ก่อน แปรรูปฮะชึบ โอเคพออยู่มาปิดไปเลย ไอ้ตรงแหล่งน้ำตรงนี้แม่งอันตรายเดี๋ยวล่วงไปแบบจนมุมโดนตีตาย นะฮะ เอาไปวางซะมั่วเลยผมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ด้วยวางไปเอาแล้วเดินล่วงทำไมเนี่ย โอ้ต้อง ขุดเลยต้องขุดทิ้งเลย เก็บมา โอเคประมาณนี้แล้วก็ข้าวโตแล้วตรงนี้เอามาเลยฮะข้าวแล้วก็ปลูกคืนด้วย ได้ achievement เรียบร้อย โอเค แต่ต้องเอาของไปเก็บก่อนของนี่ก็เยอะมากในตัวเนี่ย ได้เนื้อแกะมาอีก6ชิ้นนะ มันก็ยังไม่พอนะเนื้อแกะ6ชิ้น แต่ค่อยไปฆ่าเพิ่มฮะฆ่าแกะเพิ่ม เราแปรรูปเป็นขนมปังก่อน ได้มาแค่อันเดียวอะขนมปัง แล้วก็โล่ต้องการโล่โล่แบบจำเป็นมากใน modpack อันนี้ โอเคแล้วก็เก็บอันนี้ปะ เคลียร์ของก่อนแล้วก็ใส่อันนี้ออก ใส่โล่ไป โอเคเรียบร้อยฮะเราแบบเกือบจะ full แล้วแต่ว่าขาดเกาะ <laughs> ขาดแคลนเกาะมากเลย เอาเนื้อปลามา เรียบร้อยโอเคฮะนั้นก็ ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้เพราะว่าอัดมา17นาทีแล้วฮะเดี๋ยวต้องตัดต่ออีกหรือเปล่าผมว่าผมไม่ตัดแล้วกันนะ <laughs> ผมพูดไปแล้วเพราะว่าผมจะไม่ตัดคลิปนี้โอเคนั้นก็ ถ้าสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย